ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ผมขอพูดไว้นิดนึงละกันนะครับว่าตัวคลิปนี้นะครับเป็น mechanic ที่ผมได้ไปลองลงดูในวันที่ 27 นะครับเป็นวันแรกที่เราได้มีการเปิดดันใหม่เข้ามานะ ซึ่งผมก็ได้มีการ collab กับคุณลิต้านะครับเป็น content creator อีกท่านหนึ่งเนาะ mechanic ตรงนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องแบบ 100% นะครับมันอาจจะมีผิดพลาดกันได้นะครับแต่ว่าอันนี้ถือซะว่าเป็นคลิปที่ผมมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันนะครับว่าที่ผมไปลงมาเนี่ยผมเล่นกันแบบนี้ผม รู้ว่า mechanic มันมีแบบนี้และผมก็ผ่านมาได้ด้วยรูปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมันผิดพลาดอะไรยังไงไปเนี่ยผมก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมจะพามาดู gem ที่ผมได้ใช้กันก่อนนะครับโดย gem ที่ผมใช้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนนิดนึงนะครับจากที่ผมจะใช้มาคาโร่ทั้งหมด4เม็ดนะครับผมก็เลือกที่จะเอามาคาโร่4เม็ดออกแล้วจะไปใส่ที่มันเป็นแช่แข็งนะครับเพิ่ม DR ของเราเนี่ย2เม็ดแล้วก็ใช้ในส่วนของ HP เนี่ยอีก2เม็ดเพื่อเป็นการ save นะครับทำให้เราเนี่ยตายยากขึ้นนะครับเราเสียเวลานิดหน่อยแต่ว่าเราผ่านชัวร์ๆนะครับสำหรับ การใส่ของแบบนี้นะรวมไปถึง artifact ด้วยแนะนำว่าควรเป็น artifact อะไรก็ได้ที่มันไม่ลดพลังป้องกันนะครับอาจจะเป็นพลังโจมตี monster การโจมตีหลังอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยทำให้เราได้รับ damage จาก monster ได้น้อยลงนะครับดีกว่าที่เราไปใส่พิฆาต2นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบสะดวกใส่พิฆาต2มั่นใจมากว่าเราสามารถหลบทุกการโจมตี monster ได้ก็ใส่ไปเลยก็ได้นะครับพิฆาต2หรืออาจจะพูดถึงมาคาโร่เนี่ยก็อาจจะเลือกที่จะใส่มาคาโร่4เม็ดแทนที่จะใส่แบบแนว safe safe ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความถนัดของทุกคนเลยยังไงก็ตามนะครับผมก็เกริ่นแต่เพียงเท่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันดีกว่าครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Atom Kenshiro นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาตะลุยด่าน Orzekea นะครับ Atoraxxion ลำดับที่4นะครับเป็นดันที่เพิ่งเข้าเกมมาใหม่นะครับโดยที่ผมก็ใช้ระยะเวลาประมาณ15นาทีนะครับไม่มีน้องชาย mechanic แรกนะครับวิธีเล่นเนี่ยง่ายมากเลยก็คือทำยังไงก็ได้นะครับให้ตัวลูกแก้ววงกลมของทั้งสองฝั่งนะครับมันเข้าไปสู่เสาไฟที่มันตั้งอยู่ ทั้งสองข้างของ map นะครับก็จะสังเกตได้ตามที่ผมเล่นได้เลยนะซึ่งการที่จะทำให้ลูกบอลใสเนี่ยมันกลายเป็นลูกบอลที่เป็นสีดำทมิฬนะครับคือเราจะต้องตี monster เนี่ยให้มันตายใกล้ๆแก้วสีดำนะครับมันก็จะทำให้ลูกแก้วเนี่ยเก็บสะสมวิญญาณนะครับจนกลายร่างเป็นลูกแก้วสีดำนั่นเองซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าเราทำได้ไม่พร้อมกันเนี่ยมันก็จะเกิดผิดพลาดทาง mechanic ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมีข้อความขึ้นมาตรงกลางว่าภาชนะใกล้เต็มแล้วเนี่ยเราก็จะต้องรอเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยให้มีภาชนะใกล้เต็มด้วยนะครับแล้วเราค่อยเริ่มที่จะทำ damage กับมอนอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอลูกแก้วเป็นสีดำแล้วเนี่ยเราก็ผลักลูกแก้วทั้งสองเนี่ยเข้าเสาไปให้เรียบร้อยนั่นเองครับ และเมื่อมาถึง phase ของบอสนะครับ ซึ่งบอสก็จะมีการปล่อย skill ในรูปแบบที่ธรรมดานะครับ ก็แนะนำว่าให้หลบทุกการโจมตีนะครับ รวมถึงวงแดงด้วยนะครับ สามารถใช้ iframe หลบได้ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็ตัวบอสเนี่ยมันจะมี mechanic ตั้งแต่ phase ตอนที่เลือดเหลืออยู่ 75% นะครับ เลือดครึ่งหนึ่งแล้วก็น่าจะมีประมาณอีกสักเลือดเหลือสัก 25% อีกนิดนึงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเป็น mechanic ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะกอไปให้เพื่อนๆดูพร้อมๆกันนะครับ
Started with a spark so bright, a feeling like the stars at night. We danced in dreams, lost in time. You were the reason I felt alive.
และเมื่อเราอยู่ใน mechanic ที่เลือดเหลือ 75% นะครับ มันก็จะมีต้นไม้เกิดอยู่กลางทางนะครับ อยู่กลางวงกลมเลย แนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยครับมารวมตัวช่วยกันตีตรงกลางก่อน แล้วก็คนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยควรจะเป็นคนที่มี damage เยอะที่สุดนะครับ แล้วเพื่อนที่เหลืออีก 4 คนเนี่ยครับจะต้องไปยืนรับวงขาวนะครับ จะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป๊ะก็ได้นะครับ ซึ่งตัววงขาวเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้เข้าไปก่อนที่จะมีการระเบิดครั้งใหญ่ออกมานะครับ และเมื่อเราไปอยู่ในวงขาวหรืออยู่ในรากไม้แล้วเนี่ยเราจะได้รับ buff นะครับ สังเกตได้ว่าตัวละครเราจะเป็นตัวสีม่วงเนาะ จะมีวงกลมสีม่วงรอบๆเนี่ยถือว่าโอเค ถ้าเกิดใครไม่มีก็ให้ V เอานะครับ แล้วพอคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยครับเขา หลุดจาก stun หลุดจากไอ้พวก CC แล้วเนี่ยก็ให้ตีต้นไม้สีแดงๆนะครับที่ขังเพื่อนอยู่นะครับเพื่อให้เพื่อนเนี่ยออกมาทำ damage กับบอสในลำดับต่อไปนั่นเองครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เราผ่าน mechanic ทั้งหมดมาแล้วนะครับในส่วนของ phase 75% นะครับก็ จะเริ่มมีต้นไม้เนี่ยสุ่มเกิดตามแผนที่นะครับซึ่งมันจะขังเพื่อนในตี้เราเอาไว้นะครับรวมถึงขังเราด้วยนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราโดนขังแล้วเนี่ยนอกจากว่าเราจะโดน CC จาก monster แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเลือดลดด้วยนะครับแนะนำว่าถ้าเกิดใครโดนขังเนี่ยควรจะรีบ call บอกเพื่อนว่าเราโดนขังนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันตีตัวต้นไม้ที่มันงอกขึ้นมานะครับไม่อย่างนั้นแล้วก็คนที่อยู่ข้างในเนี่ยก็จะได้รับ damage แล้วก็อาจจะตายลงไปได้นั่นเองครับแล้วพอหลังจากที่เราไปถึงเลือดครึ่งหลอดแล้วเนี่ยมันก็จะมี mechanic ที่ 2 ออกมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า mechanic ที่ 2 คือ mechanic อะไรครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นเข้าสู่ mechanic ที่ 2 นะครับระหว่างที่บอสเนี่ยเลือดเหลืออยู่ 50% นะครับ มันก็จะมีต้นไม้เกิดทั้ง 2 ฝั่งนะครับ ให้แบ่งคนกันไปฝั่งละ 1 คนนะครับ ในการเอา front guard เนี่ยไปรับ damage จากต้นไม้นะครับ ซึ่งถ้าถามว่าเป็น iframe ได้ไหมหรือเป็น super armor ได้ไหมไม่ควรนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นsuper armor เนี่ยครับมันจะทำให้เราติดพิษจากต้นไม้ได้นะครับ แล้วพิษเนี่ยมันแรงมากมีโอกาสที่จะตายสูงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น iframe เนี่ยครับมันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนเราไม่ได้รับ การโจมตีจากต้นไม้นะครับทำให้ mechanic อาจจะพลาดได้นะครับ รวมไปถึงเพื่อนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับ damage จากต้นไม้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็แนะนำว่าให้ลากบอสไปให้ไกลเพื่อนที่สุดนะครับ หรือจะอยู่ตรงกลางก็ได้ทำยังไงไม่ให้บอสตีเพื่อนนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็น mechanic ที่อาจจะต้องมีการใช้ความสามัคคีกันค่อนข้างมากนะครับ เป็น mechanic ที่ผมมองว่าน่าจะยากเกือบที่สุดแล้วในบอสตัวนี้นั่นเองครับ โอเคครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น mechanic สุดท้ายแล้ว แต่ว่ามันก็ซ้ำเนาะ ซึ่งถ้าเกิดบอสเหลือเลือดประมาณ 25% นะครับ mechanic มันก็จะเป็น mechanic เดียวกันกับตอนที่เหลือ 50% เลย ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ให้ลากบอสนะครับไปไกลๆเพื่อนเนาะ มันก็จะมีรากต้นไม้เนี่ยโผล่ออกมาทั้ง 2 ฝั่งเนาะ ก็ให้เพื่อนของเรานะครับทั้ง 2 คนเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เอา front guard รับ อย่าใช้ Super Armor หรือว่าอย่าใช้ในส่วนของ iFrame นะครับ ไม่งั้นมันก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับ แนะนำว่าเป็น front guard ได้ยิ่งดีครับ front guard คือดีที่สุดแล้วนะครับ พยายามเข้านะครับ แล้วก็อย่าให้บอสไปตีเพื่อนแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนจะ Desmond เอาได้นะครับ แต่ว่าถามว่าเราต้องโฟกัสบอสขนาดนั้นไหม ก็อาจจะไม่ต้องโฟกัสบอสขนาดนั้นครับ เพราะว่าจริงๆแล้วบอสเนี่ยมันไม่ได้ตีแรงนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ front guard รับเนี่ยครับ แต่ว่าทางที่ดีแล้วก็อย่าให้บอสมันไปตีเพื่อนเราเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราผ่าน ต้นไม้ทั้ง2ฝั่งใน phase นี้แล้วนะครับ เราก็จะฟรี เราก็ตีเล่นไปตามเกมได้เลยครับ จนกว่าบอสจะตายแล้วเราก็เข้าสู่ phase ที่2นะครับ ซึ่ง phase ที่2เนี่ยมันก็จะมีความพิเศษคือบอสจะถึกขึ้น แล้วก็จะมี mechanic ใหม่ๆ แต่ว่ามันก็จะเป็น phase ที่ผมคิดว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า phase ที่2เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้ามาบ้างครับ
Bright like sunshine, you light up the room. Getting close, that just spells doom. Admiring you from afar, it's my place to stay. Keeping my heart safe in this way. Getting me crazy, getting me chills. This love for you keeps my heart still. Don't wanna be close, I know you're so
โอเคครับ พอหลังจากที่บอสมันเข้า phase 2เนี่ยให้เรามารวมตัวกันตรงกลางนะครับ เพื่อต้อนรับบอสนะครับ แล้วทำ damage กับมัน ไม่ควรไปอยู่นอกรอบนะครับ ไม่งั้นจะโดน damage เจ็บกว่านี้นะฮะ แล้วเราก็ทำ damage กับบอสไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วพอเราตีบอสได้พอบอสเลือดเหลือสักประมาณ 90% หรือว่า 80% เนี่ย ผมก็ไม่มีตัวเลขที่แน่ชัดเนาะ แต่ว่าในระยะที่มันแบบไม่ไกลมากนะครับ พอประมาณเนี่ยบอสมันจะปล่อย mechanic ออกมาหนึ่งก็คือ มันจะกระโดดขึ้นไปแบบตรงกลาง map เนาะแล้วมันก็จะมีลูกบอลกลมๆสีดำๆทมิฬเนี่ยออกมารอบ map วิธีเล่นก็คือให้เราเนี่ยไปรวมตัวกันตรงบอสนะครับเพื่อที่ว่าเราจะเอาลูกบอลทั้ง 5 ลูกเนี่ยมาชนบอสให้ได้ ซึ่งถามว่าทำไมเราต้องรวมตัวตรงบอสใช่ไหมเพราะว่า ลูกบอลเนี่ยครับมันจะตาม player ที่อยู่ในปาร์ตี้นะครับยิ่งเราอยู่ใกล้บอสเท่าไหร่บอลมันก็จะวิ่งเข้ามาหาบอสได้แบบว่าสะดวกยิ่งขึ้นนะครับเราก็อาจจะ iframe หลบลูกบอลนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่า บอสจะได้รับลูกบอลอย่างไวขึ้น และหลังจากที่บอสโดนลูกบอลครบ 5 อันเนี่ยบอสจะติด stun นะครับทำให้เราทำ damage แบบ buff ยัดอาชีพได้นั่นเองครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยบอสเนี่ยมันจะมี mechanic เพิ่มเติมนะครับก็คือการที่มันจะปล่อยลูกแก้วกลมๆเนี่ยอันเนี้ย2อันออกมาใช่ไหมมันจะทีละ2อัน3อันบ้างแล้วจะสุ่มกันไปบางรอบๆนะครับซึ่งไอตัวลูกแก้วกลมๆตัวเนี้ยที่มันเป็นสีใสๆอันเล็กๆใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ตีมันเนี่ยมันก็จะระเบิดนะครับแนะนำว่าถ้าเกิดใครเห็นเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้ skill สะกิดมันนะให้มันกระเด็นไปทางอื่นนะครับอย่าให้ไปโดนเพื่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดมันกระเด็นไปโดนเพื่อนเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนเนี่ยได้รับ damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับแนะนำว่าให้ดูเพื่อนให้ดีก่อนแล้วค่อยทำการสะกิดลูกบอลอันเล็กๆนะครับ โอเคแล้วเมื่อถึงจุดๆหนึ่งนะครับบอสจะขึ้นว่าหากที่จะอยากจะตกลงไปในหายนะนะครับก็คือความข้างบนเนี่ยบอสมันจะเกิดอยู่ที่ไอ้ตัวแม่น้ำใช่ไหมให้เราเก็บอาวุธวิ่งนะครับแล้วก็รับวงขาวไปเรื่อยๆอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดว่าใครเดินไม่ได้เนี่ยมันจะติด stun เป็นเรื่องธรรมดานะครับแสดงว่าได้รับ buff แล้วซึ่งทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องไปรับ buff จากวงขาวนะครับถ้าเกิดว่าใครสังเกตตัวเองแล้วว่าไม่มี buff สีม่วงอยู่ที่ตัวนะครับให้กดปุ่ม V นะครับเพื่อทำการหลีกหนี damage จากบอสนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะหลังจากที่เราจบ mechanic แล้วเนี่ยบอสก็จะโผล่มาตรงกลางนะครับทำให้เราสู้กับบอสในระดับต่อไปนั่นเองครับ
Hearts grew cold. Dreams once bright turned to The mirror shows the pain inside, the scars we carry where hope once died. But in the cracks, the light seeps through, a fragile thread to hold on to. We'll rise through the ashes.
โอเคครับและต่อไปเนี้ยจะเป็น mechanic ที่บอสจะหายตัวนะครับแล้วก็ไปโผล่ตรงกลางนะครับจะขึ้นว่าสุดท้ายทุกสิ่งจะกลับไปสู่ความว่างเปล่านะครับทีเนี้ยบอสมันก็จะลอยตัวขึ้นไปข้างบนใช่ไหมให้เราหลบวงแดงให้ได้มากที่สุดนะครับอย่าอยู่ในวงแดงเด็ดขาดแม้ว่าจะ iframe ก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าเราเผลอพลาดที่ไปอยู่ในวงแดงแล้วเราหลบไม่ทันเนี่ยครับ iframe ไม่ทันเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยลอยขึ้นไปบนกลางอากาศนะครับแล้วมันจะตกลงมาสู่พื้นทำ damage กับเราคนเดียวไม่พอนะครับมันจะทำให้เพื่อนของเราเนี่ย โดน damage ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปาร์ตี้ใครพลาดเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับแต่ว่าก็สังเกตให้ดีนะครับถ้าเพื่อนกำลังจะตกมาก็ให้เรา iframe ดูสักครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ชัวร์ก็กดปุ่ม B แบบที่ผมทำก็ได้นะครับแต่อย่าโดนเลยคือจะดีที่สุดนั่นเองครับประมาณนี้แหละสำหรับ mechanic นะครับที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็น mechanic แบบวนซ้ำนะครับวนไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ phase 2 ก็มีตั้งแต่แบบเหยียบวงขาวแล้วก็หลบวงแดงนะครับ หลักการง่ายๆเลย แล้วก็เตะลูกบอลเนี่ยให้มันลูกบอลมันไปไกลนะอย่าให้โดนเพื่อนเนี่ยตามคลิปที่ผมทำเลยนะครับ เตะลูกบอลไปให้ไกลๆแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับแล้วทีเนี้ย mechanic ที่ยากที่สุดของบอสเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในลำดับท้ายๆแล้ว คราวนี้ผมอาจจะไม่ได้กอนะครับ เพราะผมคิดว่ามันน่าจะต้องใช้ระยะเวลานานนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดแล้วก็ skip ไปถึง mechanic สุดท้ายนะครับ เลือดเหลือ 25% นั่นเอง ไปดูกัน
Every fall taught us to soar. Every loss so
แล้วนี่ก็จะเป็น mechanic สุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็น mechanic ที่ยากที่สุดในเกมตอนนี้แล้วนะครับ หมายถึงว่ายากที่สุดในดันนี้แล้วนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าตัวบอสเนี่ยมันจะมี debuff สีม่วงใช่ไหม ถ้าเกิดมันเข้า mechanic สุดท้ายนะครับ debuff จากสีม่วงจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ ซึ่งบอสเนี่ยมันจะปล่อยท่าออกมาโคตรเยอะเลย หลักการง่ายๆของเรานะครับ คือทำยังไงก็ได้ให้เตะลูกบอลสีดำๆนะครับที่เป็นสีใสๆเนี่ยให้ออกไปให้ไกลที่สุดนะครับ แล้วก็อย่าให้โดนเพื่อน อันนี้ก็เป็น mechanic เดิมๆที่ผมพูดซ้ำมาประมาณ 3 รอบแล้ว แล้วก็มันจะมีลูกบอลอันกลมๆสีม่วงที่เราจะเห็นอยู่ใน map ตอนนี้นะครับ แนะนำว่าให้ไปชนบอสให้ได้นะครับ มันอาจจะไม่จำเป็นต้องโดนก็ได้นะครับ อาจจะเก็บไว้ก่อนก็ได้ ซึ่งผมก็คิดว่ามันควรที่จะแบบให้ลูกบอลม่วงๆเนี่ยมันเข้าบอสให้ได้นะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังนิดนึงก็คือว่าอย่าเอาตัวไปรับลูกบอลสีม่วงเด็ดขาดนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วก็มันจะระเบิดทั้ง map เลย แล้วปาร์ตี้ก็จะบึ้มทันทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆ ก็ตามนั้นครับ มันก็จะวนไปเรื่อย แล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆ เตะลูกบอลสีใส แล้วก็เอาลูกบอลเข้มเนี่ยครับไปชนกับบอส ที่เหลือเราก็ จบด่านครับ ไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวผมจะขอ skip ไปอีกทีตอนที่ผมแบบได้มีการเกิดแล้วละกัน โอเคครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ที่เหลือก็เป็นตามที่ผมบอกเลยนะครับว่าไอ้เจ้าดันตัวเนี้ยครับ มันก็เป็น mechanic สุดท้ายเนาะ เราก็ตีบอสไปด้วย หลบไปด้วย แล้วก็สะกิดวงกลมอันเล็กๆนะครับ สีใสๆให้มันกระเด็นไปทางอื่น แล้วก็เอาวงกลมสีเข้มนะครับให้โดนบอส และอย่าเอาตัวไปโดนวงกลมสีเข้มนะครับ ไม่งั้นจะระเบิดทั้ง map เนาะ อันนี้ก็จะเป็น mechanic คร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าผมผิดพลาดตรงไหนยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกๆเลยที่ผม ทำเกี่ยวกับดันนี้นะครับ แล้วผมยังไม่มีไกด์เป็นภาษาไทยให้ดูสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลย ไม่ค่อยชัวร์ใน mechanic แต่ที่พูดมาอย่างเงี้ยไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดที่ทำมามันไม่ได้นะครับ คืออย่างงี้ผมค่อนข้างมั่นใจใน mechanic ที่ผมอธิบายเนี่ยประมาณสัก85% แล้วกัน อีก 15% นั้นคือเผื่อใจไว้เผื่อว่ามันมี mechanic ที่เราสามารถทำได้แต่ว่าเราไม่รู้นะครับ ก็คิดซะว่าอันเนี้ยคือผมเล่นแบบเนี้ยแล้วผมผ่านนะ อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดใครมีไอเดียยังไงก็สามารถแชร์ลงไปในคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วสุดท้ายแล้วก็คืออย่าลืมกดถูกใจคลิปให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายแต่ว่าไม่ท้ายที่สุดนะครับ ก็คือคลิปนี้สปอนเซอร์โดยร้าน Gotji Shop นะครับ บริการดีถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับ เพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นตามรูปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะไปสู่เพจFacebook Gotji Shop นะครับ บริการก็ค่อนข้างดีเลยไวแล้วก็น่าประทับใจมาก เวลาเติมนะครับก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Atom Kenshiro ด้วยนะครับ เขาจะได้แบบว่าสนับสนุนผมต่อเนาะทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ยังไงก็อย่าลืมฝาก Twitch Atom Kenshiro แล้วก็ฝากทางช่อง YouTube นี้ไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็ฝากกด1ทีนะครับ เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญของผมเลยที่ทำให้ผมเนี่ยยังอยากทำคลิปอยู่นะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปหน้าหรือว่าสตรีมหน้านั่นเองครับ
Under the spell, under the pain, driving me crazy, spinning my brain. Gotta escape, but I'm under your charm, running in circles. What's the